เป็นผู้เล่นดีกว่าทันจิโร่อ่ะ อุ้ย เลือกตัวได้เป็นใครดีอ่ะ อ่าเป็นใครดี เป็นอุซุยดีกว่า ว่าโอ้โหอุซุยตัวเริ่มเลย <laughs> ใหญ่มาก วิกดผลักได้ด้วย โอ้อุซุยตัวอย่างสูงทุกคน โอ้ my god อุซุยเทนเงินโอ้โห โคตรเท่ทุกคนเท่มากเลย หมายเลขสองหนึ่งสองนะ สองสองสี่สองสามหก มาเป็นสูตรคูณเลย ไปเริ่มแล้ว รวมทีมกับอ่าเดอะแก๊งดีกว่านะ มีชิโนบุกับเนสโกะนะอุ้ยสาวแลล้อม โดนสาวประกบครับผม โดนสาวประกบ <laughs> โอ้ my god มาในหนังเลย ในหนังแกก็หล่ออย่างนี้แหละ ไปละสุดหล่อ เฮ้ยนานจังอุ๊ย โอ้ my god มีเสียงดีดด้วยแซวอุ๊ยอุ๊ยโดนผลักโดนผลัก โอ้โอ้หมุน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 โอ้โน โดนผลักล้มเลยเมื่อกี้ โดนนาคิเมะดีด <laughs> ดีดทีเดียวกิ้งเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดนะ อุ๊ยอุ๊ยเกือบไม่ทันโอ้โห my god มีไททันด้วยนะข้างบนกำแพง มือไททันครับผม <laughs> โดนผลักล้มไปแล้ว นาคิเมะชุดโกโกวานะ น่ารักมากเลย <laughs> ดีดดีดยังโอเคดีดแล้วเฮ้ยเขารอผลักแน่ๆเลย ผ่านแล้วจ้าผลักกันใหญ่นะครับผมมันมันกดผลักได้นะนี่ผลักได้ ผมไม่ผลักดีกว่าไม่อยากแกล้งผู้หญิง ผมชอบหมายเลขเสื้อผมมากเลยอ่ะสองหนึ่งสอง เลขสวย อุ้ยแกะน้ำตาลอุ้ยถ้าถ้าแกะเท่มากเลยนะคุกคุกเข่าครับผม เดี๋ยวเจอพลังแห่งปานเสียงเขาให้ โอ้อมองอัสมายังไงเนี่ยอมองกุช เฮ้ยเฮ้ยเอาแตกเลยอมองอัส วงกลมวงกลม ผ่านแล้วโอ้อมองอัส อ่า ท่านอุซุยผ่านแล้ว เฮ้ยมาแล้วเกมอะไรอ่ะ เดี๋ยวอ๋อเล่นอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ อ๋อตักกีเหรอ เล่นยังไงลืมแล้ว ให้ปลาให้มัน โดนใช่ไหม ยี่สิบแต้มคุณรักโอแย่ละ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ยากนี่แน่ไม่ยากไม่ยาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮึบเอาเลยไหมไม่เลย เฮ้ย เฮ้ยเลยบานา เน้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับผม ห้ามกดเลยเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเสียแต้มแน่ๆ สิบสองแต้มละอะ น้องเนไม่ยอม อืม ปาต่อ ลาก่อนน้องเน เออไม่นะ ไม่นะน้องเน อุ้ยโดนดีดพินไปแล้ว โอ้โน ขอโทษนะเนสโกะจัง มันจะเป็นจริงๆเนี่ย ฉันไม่อยากตกรอบนะฉันอยากผ่านเข้ารอบแล้วนะ จบยัง จบเถอะขอร้อง ยืนจนเมื่อยแล้วครับผม เมื่อยแทนคุณอุซุยละ เหลือแค่สามคนโอ้ my god อุ้ย ลุมผู้หญิง <laughs> บ้าแล้ว ชายสองลุมหญิงหนึ่ง <laughs> ชักกระเยอะแบบโคตรแบบว่าโคตรไม่แฟร์ <laughs> โคตรขี้โกงอ่ะ ชักกระเยอะแบบใดกัน เฮ้ย เอ้า ไม่ทันแตะเลย อ่ะ ดึงมา โอ้โห โคตรแกงอ่ะ สองลุมหนึ่ง โอ้โห แกงมาก แย่แล้ว แย่แล้ว อืม ลาก่อนชินบุจัง ไม่นะ เรียบร้อย โคตรแกงน้องอ่ะ สองลุมหนึ่งได้ยังไงกัน โอ้โห ไม่รอด ลาก่อนชินบุจัง อ้าว ยังรอดเหรอ อ๋อมีชุบนี่นา ใช่ไหม ชุบได้สามครั้งอ่ะ เฮ้ย เธอโกงอะเนี่ย เอ้า ด่านอะไรเนี่ย โอ้โห ใครจะไปก่อนก็ไปเลย เฮ้ย โพก้า โพก้าหนึ่งแผ่นไปแล้ว โพก้า อุ้ย โอ้โน ไปแล้วหนึ่งคน เอาไงดี มูจิโร่คุง มูจิโร่คุง นายรีบนายไปก่อนเลย ฉันไม่รีบ ฉันจะนิ่งที่สุด ฉันจะไม่ไปก่อนแน่นอน เฮ้ย เซียนนะเนี่ย เฮ้ย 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 เซียนเฉยเลย อ้าว ตกไปแล้ว จบไหม ไม่จบด้วย โอ้ my god ต้องไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย อึ๊บ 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 เฮ้ย ผ่านเฉยเลย เอ้า คุณอุซุยโคตรเก่งเลย โอ้โห ผ่านได้ไง พลังแห่งปานเสียงครับผม โดดผ่านเฉยเลย เอ้า ตกรอบหมดแล้ว ผ่านไหมเนี่ย ชนะไหม ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โห Squid Game Push another player out to make loss อ่ะฮะ ให้ผลักออกใช่ไหม เขาเป็นทีมกันแน่เลยผมคิดว่านะ เขามาด้วยกันอย่างนั้นน่ะ โอ้ให้ผลักกันด้วย Good luck ให้ผลักกันเหรอ ฮันแน่ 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 อันเน่อันเน่ เออ อ๋อผลักกันอย่างนี้เลย อ๋อฮึบ ไม่กระเด็นด้วยอุ้ยกระเด็นอยู่นะ เน่ จุกจุกเข้ามาเป็นทีมกันนะทุกคนเขา tag team กันเฉยเลย tag team กันเหรอ tag team กันหรือ อุ้ยอุ้ยเวอร์เวอร์แล้วอันเนี้ย เขามาเป็นทีมกันทุกคน อืมเขามาเป็นทีมกันเฉยเลย อืม มาเป็นทีมกันได้ยังไงอะ tag team กันเฉยเลยทุกคนเขาจะลุมผมอะ จะลุมกันอย่างนั้นเหรอ อืมจะลุมฉันเหรอ โดนลุมทุกคนแย่ละ เขาลุมผมก่อนเลย อ้าว ลุมอย่างนี้ก็จัดให้ โดนลุมอ่ะโคตรขี้โกงทุกคน ไม่แฟร์เลย อ้าวออกไปเอง เวอร์ เออเวอร์เกินผลักผมทีเดียวผมปลิวไปโคตรไกลเลยเมื่อกี้ ดูดิโคตรเวอร์ทุกคน เวอร์เกิน ได้เกมไม่แฟร์ก็จัดให้ไม่แฟร์ใช่ไหม ไม่แฟร์ใช่ไหม โอ้ลุมกันสองคนเลย อืมไม่แฟร์เหรอไม่แฟร์เหรอ อืมไม่แฟร์ใช่ไหม อืม เออ อืมไม่แฟร์เหรอ เล่นไม่แฟร์กันเลย โอ้โคตรไม่แฟร์ทุกคนโดนลุม เวอร์ไปละ อ่ะกลับมาใหม่ ไม่แฟร์เหรอเออไม่แฟร์ใช่ไหม จะลุมกันให้ได้จะลุมกันให้ได้ เวอร์เวอร์อันนี้ bug ละ เออ bug เหรอ อะไรอะไร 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 ลุมกันเฉยเลย โอ้ผลักผมทีเดียวผมปลิวโคตรไกลทุกคนเขาเติมอะไรมาเนี่ย อืม อือหือ อืม เวอร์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 แล้วอันเนี้ย โอเกมมันจะไม่จบอ่ะนะ ลุมคนเดียวเลยเหรอ อุ้ยอย่างเวอร์ทุกคนเขาผลักผมทีเดียวผมปลิวเลย ดูดิเขาโคตรขี้โกงอ่ะอืม ชินบุคือแบบขี้โกงมากอ่ะผลักผมทีเดียวผมปลิวแบบอย่างไกลอ่ะ อืม แล้วปลิวแค่เนี้ยโอ้โห อะไรอะไรอะไร ผลักไม่โดนเฉยเลยอะไรเนี่ย อืม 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 เรามีคนเดียวด้วยนะโอ้โห จะลุมกันให้ได้ใช่ไหม ฮะจะลุมกันให้ได้ใช่ไหม เวอร์มากเลย เวอร์เกินอันเนี้ย อืม ดูดิไม่ออกเลยนะ เขาชอบเลยอ่ะ อืม โอ้อย่างเวอร์ทุกคน เอาตรงๆนะเกมอะสนุกนะแต่แบบ ความ balance อะไม่มีเลยจริงๆมันควรชุบได้สามรอบใช่ปะเนี่ยผมเหลือชุบสองรอบนะแต่กลายเป็นว่ากดได้แค่รอบเดียวเออ งงมากทุกคน ทั้งที่ว่าสองคนนั้นน่ะกดชุบกันรัวๆเลยนะอืม ผมกดได้แค่ทีเดียวแล้วก็แพ้ไปเลยไม่แฟร์เลยอะไรเกมแบบอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย